ท่านเป็นมุนีเหรอคะ ทำไมท่านมาหมู่บ้านเรา ด้วยการเดินข้ามป่าดงดิบล่ะ
ข้าและสหายกำลังตามหาคน
มุนีเหมือนท่านนี่เหรอ
เขายิ่งใหญ่กว่าเราหลายเท่านะ
มีมุนีคนหนึ่ง บำเพ็ญตนอยู่ในถ้ำ มานานหลายปีแล้วนะ
เขาอายุประมาณ30ได้ไหม
ใช่ เขาสูงใหญ่ มีดวงตาโต รูปงาม และมีราศี
เขาชื่ออะไร
สิทธัตถะ
เขาชื่อเหมือนสิทธัตถะ คนที่เรากำลังตามหาไปทั่ว ขอบคุณเจ้ามาก
ข้าสิต้องขอบคุณท่าน ข้าสวดมนต์ขอพระเจ้า ให้ส่งคนมาช่วยดูแลเขา และดูสิ ท่านก็มา มีทางเดินเล็กๆจากถ้ำไปที่แม่น้ำ เขาอาบน้ำ และดื่มน้ำเพียงน้อยนิด เขากินผลไม้บ้าง เขาไม่ออกมา3 วันแล้ว ข้าเป็นห่วงเขาจริงๆเลย เขาบำเพ็ญทุกขกิริยา ไม่รู้ว่า เกิดล้มป่วยหรือเปล่า แต่ว่า ท่านก็มาแล้ว เดี๋ยวก่อนสิ ท่านมุนี ข้าฝากผลไม้นี้ให้เขาด้วยนะท่านมุนี
เอาได้สิ
ท่านจะดูแลเขาไหมคะ
เรามาเพื่อเป็นศิษย์ของเขา เราจะไม่ยอมให้เขาต้องเดือดร้อน
สิ่งที่ท่านขอข้านั้น เป็นไปไม่ได้
ทำไมล่ะสิทธัตถะ
ญาณของข้าบอกว่า ไม่ควรที่จะรับใครเป็นศิษย์
สิทธัตถะนี่คือการเดินทางขั้นที่3ของเรา จากศิษย์กลายเป็นพี่น้อง และเป็นศิษย์ของเจ้า วัปปะ ภัททิยะ มหามานะ และอัสสชิมหาเจ้าด้วยความหวังเดียวกัน หลังบำเพ็ญตนมายาวนานข้าก็เข้าถึงขั้นที่8ของมหาสมาธิ และตอนนี้ข้าต้องทำต่อ